ดีครับท่านผู้ชมครับ ผมบุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ ไส้เดือนบุญรักฟาร์ม 0818787089 ครับทุกท่านครับ มะม่วงไม้ผลสารพัดนะครับ ติดต่อได้เลย รวมทั้งมูลไส้เดือนตัวไส้เดือน ผลผลิตจากไส้เดือน วันนี้ นำท่านไปดูไม้ไผ่ครับ มีอยู่หนึ่งกอครับท่าน ท่านผู้ชมครับ ไม้ไผ่หนึ่งกอ สูงมากเลยนะ วันนี้ก็จะ ตัดแล้วครับ เพื่อมาใช้ประโยชน์ พามาดูครับมะม่วงด้านหลังก็ ด้านทิศตะวันทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ นะแต่ก่อนก็ทำเป็นรั้ว กระเบื้อง <laughs> แตกหมดแล้ว เดี๋ยวต้องทำใหม่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านทิศตะวันออกฮะ เอ้ยโทษทีโทษทีด้านทิศเหนือด้านทิศเหนือโอ้มัวแล้ว เข้ามาดูใกล้ๆครับนะครับ ไม่รู้ว่าไม้ไผ่อะไร ไม่รู้จักชื่อ รู้แต่ว่าลำใหญ่ นะ ข้อไม่ห่างนัก นะครับ ที่สำคัญคือทนเหนียว ดูหน่อครับพี่น้อง หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่ ดูนะตะกะตะกี้เลยครับ แล้วนู้นอีก หน่อพวกนี้คงต้องนำออกนะครับนำออกแล้วนะ นำออกแล้วเอาใครจะซื้อบ้างเนี่ย มีท่านไหนเอาไปซื้อเอาไปขายก็ดีนะนี่เนาะ หน่อเราเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ต้องลองทดลองต้มกินสักหน่อก่อน ด้านในก็มีนะครับ ก็หลากหลายนะครับ เนี่ยทางนี้ก็พุทราก็ สามรสก็ออกดอกแล้วเริ่มติดแล้วนะ ไม้ไผ่ข้างนอกนี้ลำใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้จะนำลงนะครับ ปัญหาสำคัญก็คือ <laughs> ใบเขาอะไรเขาเนี่ยนะต้องหาที่เก็บให้ดีเนาะ แล้วก็ทำเป็นปุ๋ย ปลูกไม้ไผ่นะครับ ได้ทั้งปุ๋ยหมักนะฮะใบไม้ไผ่ก็เป็นประโยชน์เห็นไหมครับ ย่อยสลายโดยธรรมชาติ หน่อไม้ไผ่ ลำไม้ไผ่นะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ เพราะนั้นก็มีที่มีทางปลูกนะครับ แต่ว่า ไม้ไผ่รากเขาจะไปไกลเลยทีเดียว ก็อย่าปลูกใกล้บ้านมากแต่นี้ติดบ้านเลยเนี่ย <laughs> นะติดบ้านเลย แต่ก็มีคอนกรีตเนาะมีปูนเททับรากก็คงไปไม่ถึงแล้ว คลิปนี้สั้นๆนะครับนะคลิปนี้สั้นๆขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ท่านใดที่สนใจมะม่วงนะตอนนี้หลายสายพันธุ์นะครับเป็น ร่วม20สายพันธุ์เลย สูงประมาณ ไม่เกินเมตร 20นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะบางสายพันธุ์ก็1 เมตรบ้าง80 เซนบ้างแล้วแต่ ถ้าเป็นต้นใหญ่เลยเนี่ยเกือบ2 เมตรนะอันนั้นส่งไม่ได้หรอกครับ เคยส่งไปแล้วไปรษณีย์ไม่รับ ขอบคุณนะครับ คุณวารีจากโคราชนะเขาสั่งมาแล้วเดี๋ยวจะส่งพรุ่งนี้ แล้วก็ น้องน้ำอ้อยนะจากเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็คุณครูจาก อุบลราชธานีนะงาช้างแดงนะเดี๋ยวจะส่งนะครับ ไม่แพงนะครับเป็นมะม่วงเสียบยอด ปลูกปี2 ปีก็ได้กินหน่วยกินลูกแล้วปลูกไว้เถอะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวปลูกมะม่วงนี่แหละนะบ้านละ ปลูกไว้สักต้น2 ต้นเลือกเอาพันธุ์ดีๆนะอยากรู้ว่าพันธุ์ไหนดี พันธุ์ไหนที่กินแล้ว อร่อยนะกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้หรือเน้นที่สุกเน้นที่ดิบ โทรคุยได้นะครับ 0818787089 หรือจะท่านจะเข้าหาข้อมูลนะครับใน YouTube ในโซเชียลต่างๆนะพิมพ์ไปว่า มะม่วงมัน มะม่วงน่าปลูกอะไรพวกนี้นะจะมีขึ้นมาเยอะแยะแล้วท่านก็อ่าน สักนิดแล้วก็เลือกซื้อ ที่ถ้าหากว่ามีที่มีน้อยเราอย่าไปปลูกเยอะ อย่าไปปลูกมาลามจามจ่าคือปลูกสารพัดไม่ดีมะม่วงนะครับเลือกพันธุ์ดีๆมาปลูก รับรองไม่มีย้อมแมวนะหลายท่านบอกว่าโอ้ยซื้อไปแล้ว บอกเป็นพันธุ์นี้พอออกมาแล้วมันไม่ใช่นะอันนี้รับประกันนะครับ รับประกันเลยว่าโอเคของจริงแน่นอน 0818787089 สวัสดีครับ